คนที่เขาทำไม่ดีกับเราอะ เขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะเคารพเหมือนกัน เพราะเขาลุกล้ำในพื้นที่ของพลังงานของเรา สิ่งที่เขาจะเจอก็คือเขาก็จะถูกเอาเปรียบเหมือนกัน เพราะเขามาเอาเปรียบเราทางพลังงาน ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ก็วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่ามีใครส่งพลังงานลบให้คุณไหม และเขาจะได้รับผลอะไรจากการกระทำที่ไม่ดีนั้นนะคะ ถ้าเกิดเขาทำทั้งนี้การอ่านในคลิปนี้เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ
นะ
แล้วก็ยิ่งไม่มีเลือกกองไพ่ก็จะมวลรวมมากๆนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ดังนั้นโปรดใช้สติและปัญญาในการรับชมรับฟัง แล้วก็เน้นไปที่ การได้รับ guidance แล้วก็อะไรดีรับไว้อะไรไม่ดีไม่ต้องรับไป นำ guidance เนี่ยไปปรับใช้เพื่อการพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณ แล้วก็ทำให้ตัวเองตื่นรู้และเบิกบาน แล้วก็มีความสุขประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะอืมอย่าได้ซีเรียสจริงจังจนเกินไปนะ ไม่ใช่การเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ถ้าจะมาเช็คพลังงานส่วนตัวต้อง ต้องมาส่วนตัวนะคะ วันนี้ต้องก็จะใช้ไพ่เรือนคุณหลวงนะคะ แล้วก็จะมีไพ่ตรวจบุญตรวจกรรม ก็มาดูกันเลยนะคะ อืม ขึ้นตั้งแต่ใบแรกเลยลมเพลมพัดนะคะ ไม่ต้องตกใจ หน้าไพ่มากนะ <laughs> มันจะมี ไพ่มันอาจจะดูน่ากลัวบ้าง หรือว่ามีเรื่องแบบเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ เออไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลนะคะ จริงๆเอ่อเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะ คือต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ คือคือมันมีอยู่แล้วนะเออ มันมีอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่แค่ว่าเราอาจจะแบบ เอ่อความไม่รู้ของเราเนี่ยแหละทำให้เรากลัว แล้วเราก็จะค่อนข้างแบบว่า ยิ่งยิ่งแบบดีลกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เนี่ยใครบางคนที่มาดูคลิปเนี้ยในบางช่วงบางตอนของชีวิตอะคุณอาจจะ เอ่ออยู่ในช่วงที่คุณมีพลังงานอ่อนหรือวีค ไม่ว่าจะทางกายทางใจนะ บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณอะ ไปในบางสถานที่ซึ่งมันมีพลังงานไม่ดีอยู่ หรือบางทีมันจะมีวันที่คนเขาปล่อยของอะหมายถึงว่าคนที่เขาทำพวก energy dark energy แบบถึงขั้น black magic อะ เขาจะมีวันที่เขาต้องปล่อยของ เพราะว่าไม่งั้นมัน มันอยู่ในตัวเขามันมากเกินไปมันไม่ดี อันนี้คือพูดพูดถึงพวกแบบ dark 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 side แบบ dark จัดๆเลยนะคะ ทีนี้อย่างบางทีพอในบางวันอะ เราพลังงานเราอ่อนอะแล้วเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ มันอาจจะพอดีวันที่เขาแบบปล่อยของหรือมันอยู่ในพื้นที่ที่มันพลังงานมันไม่ค่อยดีอะ เราก็อาจจะไปเจอลมเพลลมพัดได้ นี้อย่างหนึ่งก็อาจเป็นได้เหมือนกันว่าพลังงานเราอ่อน ซึ่งมันอาจจะมาจากการที่พลังงานเราอ่อนจากจากการใช้ชีวิตของเรา หรือจากการที่เราไปได้รับบางอย่างมา หมายถึงว่า มีคน ที่ ส่ง energy ไม่ดีให้เราแล้วเราพลังงานอ่อนไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมาดูกันต่อนะคะ แต่ว่าอ่ะมันเห็นว่าบางทีคุณก็เจอพวกลมเพลลมพัด อืม อันนี้คือจริงๆเป็นเป็นไพ่ที่ดีเนาะคือออกมาถึงการแบบเนี่ยอันนี้ใกล้เทศกาลลอยกระทงละ เผาเทียนเล่นไฟ ซึ่งอันนี้บ่งบอกถึง เอ่อมันอาจจะมีบางอย่างก็ได้ที่บางครั้งตัว คุณเองอ่ะอาจจะ เรียกว่าเคยทำผิดกับอะไรต่างๆ โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ ตั้งแต่ไหนมานะคะ หรือแม้แต่กับว่าเอ่อการ เอ่อไม่ไม่ได้เคารพใน เอ่อบางที่อ่ะอืมซึ่งอาจจะมีพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณอยู่ตรงนั้น มีการลบหลู่อะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะต้องมีการขอขมา เพราะว่าเนี้ยมันจะขึ้นไพ่ลอยกระทง และนี่ก็ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้ว การลอยกระทงก็คือการไปเอ่อขอขมากรรมกับ พระแม่คงคาใช่ไหมคะนั้นก็อาจจะเป็นได้ที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการแบบขอขมากรรมนะ เพราะบางทีลมเพลลมพัดมันก็อาจจะเกิดจากการที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ดีพลังงานอ่อน แล้วตัวเราเองก็อาจจะแบบ ไม่ทันรู้ตัว หรืออาจจะทำอะไรโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วมันเป็นการไปลบหลู่ ในสถานที่นั้นในพลังงานตรงนั้นทำให้เรายิ่งได้รับพลังงานไม่ดีก็อาจจะต้องขอขมา หรือการแผ่เมตตาโดยที่เป็นอัปปมัญญา คืออัปปมัญญาหมายถึงว่า โดยไม่ได้ต้องเจาะจงอะไร แต่ว่าให้ไปทั่วหมดแบบนั้นนะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จริงๆมันเป็นไพ่ดี แต่ตังกวาเซนตั้งแต่แวบแรกที่เปิด คือเหมือนกับว่า เอ่ออาจจะสามารถให้คุณระวังเวลาที่ต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบมีคนเยอะๆ เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นชุมนุมชนนะคะอืมเราอาจจะมีการปะปนเรื่องพลังงานเยอะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง จริงๆ ถ้าเกิดใครพอจะรู้วิธีในการแบบว่า grounding เอาพลังงานลงพื้นแล้วครอบแก้วเซตเอ่อเขาเรียกว่าเซตออร่าของตัวเองปกป้องพลังงานตัวเองอาจจะดีมาก หลายคนที่มารับบริการกับตังกวาจะจะรู้เรื่องนี้ถ้าเกิดใครที่เคยมารับบริการแล้วดูอยู่นะคะตังกวาฝากบอกอีกครั้งนะคะนำไปใช้นะคะ สิ่งที่เคยแบบว่ามารับบริการกับตังกวาแล้วได้เรียนรู้ไป นะคะ โอเค อืม นี่เห็นไหม อ่า อันนี้ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากบอกให้คุณศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของสิ่งเหล่านี้มากขึ้น จะได้ลดความกลัววิตกกังวล แล้วสามารถปกป้องพลังงานของตัวเองได้ อย่างน้อยที่สุดนะ คุณควรรู้วิธีในการ grounding แล้วก็เซตแล้วก็ครอบออร่าของตัวเอง มากๆนะคะ จำเป็นนะคะ ให้นักโทษประหาร ปิดอย่างนี้ได้ไหม มีดาบอยู่ตรงนี้ นะคะ อ่า อ่า ก็อาจเป็นได้นะ มีคนเล็งชะตา อืม อาจจะมีคนเล็งชะตา อาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคน อ่า แล้วพลังงานที่ไม่ดีทั้งหลายเหมือนทำให้คุณเป็นเด็กน้อยที่ขวัญหนีดีฟอร์ไปเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น ที่คุณเลยจะต้องเรียนรู้ คือขึ้นไพ่อันนี้ค่ะ โจรลักควายนะคะ แตงกวากะว่าจะเปิดอีกสักใบหนึ่งก่อนที่จะไปอีกสำรับหนึ่ง มัน ตอบคำถามได้ชัดเจนขึ้นเยอะมากไปอีก ชัดเจนนะนะคะว่า มีคนที่อันนี้โจรลักควายคือการแอบลอบทำนะ แตงกวาว่ามีคนที่แอบคิดไม่ดีส่งพลังงานไม่ดีให้กับคน อืม บางอย่างอาจจะถึงขั้นรุนแรงเลยล่ะ เพราะว่าขึ้นไพ่นักโทษประหาร เนาะทำให้คุณขวัญหนีดีฟอร์แล้วก็คุณก็ยังไปเจอพวกลมเพลลมพัดอีก ซึ่งบางทีพลังงานที่เขาส่งไม่ดีมันก็ทำให้เราวีคแล้วเราก็ไปเจอลมเพลลมพัด มันก็เป็นได้แบบนั้นอีกด้วยเช่นกัน ทีนี้มาดูดีกว่าว่าแล้วอันนี้เราก็ได้คำแนะนำไปพอสมควร แต่ว่าเราอยากรู้ว่าแล้วคนที่เขาทำไม่ดีกับเราเขาจะได้รับผลอะไรบ้าง ก็ลองดูนะคะ อืม อันนี้ให้ความเคารพนะคะ โอเค ขอดูเพิ่มเติมนะ เวลางวดมากเลย เอาเปรียบ อืม แตงกวาว่าเขาก็จะเจอในสิ่งที่เหมือนเขาไม่ได้เคารพเรา เรา หรือหรืออันเนี้ยเราเรียนรู้ไปแล้วเมื่อกี้ว่าเราต้องต้องเคารพโดยที่บางทีเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการไปลบหลู่หรือไม่เคารพใช่ไหมคะ สิ่งที่คนที่เขาทำไม่ดีกับเราอะ เขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะเคารพเหมือนกัน เพราะเขาลุกล้ำในพื้นที่ของพลังงานของเรา สิ่งที่เขาจะเจอก็คือเขาก็จะถูกเอาเปรียบเหมือนกัน เพราะเขามาเอาเปรียบเราทางพลังงาน ใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาจะเจอคืออะไรอีก ขออีกสักใบหนึ่ง โอ้โห อันนี้ชัดเจน อันนี้บอกให้ไปสงเคราะห์ผีไร้ญาติ อาจจะไปทำบุญลงศพก็ได้นะ ในขณะเดียวกันสิ่งที่คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าวันหนึ่งเขาก็จะรู้สึกไร้ญาติขาดมิตรอะประมาณนั้นนะนะคะ แล้วก็อันนี้แตงกวาบอกว่า เปิดรอไว้ก่อนเลยด้วยความที่เวลามันงวดนะคะ คือเขาอาจจะถูก ใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะ แล้วก็ คือเขาทำอะไรกับคุณแตงกวาว่าเขาได้รับผลแห่งกรรมนั้น แบบตรงๆอะนะคะ ใบสุดท้ายคือขึ้นไพ่เจริญภาวนา มันก็หมายถึงว่าให้คุณแบบว่าฝึกสมาธินะ ฝึกยกระดับจิตนะคะ เจริญภาวนาแผ่เมตตาไป แล้วก็ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเดี๋ยวคนที่เขาได้รับผลแห่งกรรมที่เขาทำกับคุณ เขาก็ต้องตื่นรู้หรือเข้าสู่ทางธรรมเองในที่สุดเหมือนกัน แต่ตอนนั้นนั้นเขาอาจจะถูกกรรมงวดและเคี่ยวเขา จนเขาก็ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ตังกัวฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ๋วสุภกาศนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย